ทำลูกวงตลอดเลยจ้า เจ๊ก็ยังไม่อัปเดตเป็น
ฮะ ก็ happy birthday มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเกดด้วยก็ได้ อย่างที่หวังใช่ไหมก็ Namphueng ก็หวังไว้ก็ได้ก็ยินดีด้วยนะ แล้วก็ จะบอกว่าคิดถึงเพื่อนทุกคนเหมือนกันที่กำแพงนะเพื่อนพี่โลกก็คิดถึงเหมือนกัน ก็ ถ้าอย่างไงคิดถึงก็มาพิษโลกเร็วๆแล้วกันนะ หรือไม่ก็โดดเรียนพี่เพชรก่อนเลย แล้วก็มาเลยไม่ต้องไปแคร์เท่าไหร่หรอกเนาะ
ไม่รางวัล
ก็
ไหน
แล้วก็ของฝากก็เดี๋ยวก็จะให้ตอน Namphueng มาที่นี่นะโหรับรองรสนิยมเขานะ เลือกได้ดีแน่นอนรับประกัน แล้วก็เรื่องพี่บี้ก็ขอให้ได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้นะ
โอ้ยถ้าไปนี่ได้หลายอย่างเลย
ก็ไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกนะที่เขาไม่ได้ชอบ ไปดูก็แค่150 บาท แถมยังได้ใกล้ชิดอีกไม่ต้องอิจฉาได้มาม่ากินฟรีอีกตั้งหนึ่งลังใช่ไหมเขาไม่ต้องอิจฉานะไม่ต้องอิจฉาแล้วเขาก็จะล้อ Namphueng ไปเรื่อยๆว่าเขาได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้มาไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ อย่าตอนมาพี่โลก็อย่าลืมของฝากที่คุยกันไว้นะ อย่าลืมนะ เอามาเยอะๆนะ แล้วก็ไม่ต้องเอามาแล้วก็ได้ว่าลดความอ้วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาลดความอ้วนอยู่นะ Namphueng ก็ดูซีหน้าบวมใช่ไหมก็ นะเราจะผอมไปด้วยกันใช่ไหม โอเคงั้น ไปแล้วนะ ไปเจอกับนุกต่อ บ๊ายบาย
สวัสดี Namphueng เป็นยังไงบ้าง ที่นะที่กำแพงมีควันหรือเปล่า ร้อนเหมือนพิษโลกหรือเปล่า เรารู้ไหมวันที่29มีนา เป็นวันอะไร วันเกิดตัวเองใช่ไหมล่ะ ก็ เรื่องวันเกิดใช่ไหม29มีนาใช่ไหมอายุครบ17ปีใช่ไหมแก่ขึ้นแต่หน้า Namphueng เด็กลงทุกวันเลย
<laughs>
ก็ มีอัดคลิปกันใช่ไหมเพื่อนอัดคลิปกันใช่ไหมก็มาอวยพรวันเกิด ก็ ขอให้มีความสุข <coughs> ขอให้มีความสุขรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงหุ่นดีสวย perfect ทุกอย่าง
perfect เหมือนเขาอะ Namphueng
แล้วก็ แบบตั้งใจอ่านหนังสือนะรีบรีบอ่านหนังสือให้ทันจะได้เข้ามหาลัยที่แบบดีๆอะไรอย่างนี้แบบพ่อแม่จะแบบได้ภูมิใจอะไรอย่างนี้ได้เข้ามหาลัยดีๆดังๆได้คะแนนสอบสูงๆอยากเข้าคณะอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนานะ Namphueng แล้วก็เรื่องของขวัญใช่ไหมตัวเองซื้อโทนให้เขาใช่ไหมที่มีสองคนอะ ยูโนกับชังมีนะรู้จักปะ ที่มีสองคนที่เป็นหน้าปกสีชมพูที่ตัวเองทวิตอะเขาดูแล้วเด้อ แล้วก็ตัวเองอยากได้เคสใช่ไหมเดี๋ยวจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ที่บอกก่อนมาพิษโลกว่าจะฝากดูแลแวมไพร์คนนั้นอะที่เจอที่เซเว่นอะแต่ตอนนี้เขาไม่เจอแวมไพร์คนนั้นแล้วก็เลยไม่ได้ดูแลให้เลยอะไรอย่างนี้ ก็สุดท้ายก็ ขอเนื่องในวันเกิดวันที่29มีนา
เออเจอแล้ว
ขอให้ Namphueng มีความสุขมากๆนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะบ๊ายบายแล้วเจอกับเมย์นะ
สวัสดี Namphueng วันนี้วันเกิด Namphueng แหละ เขาก็อยากจะพูดหลายอย่างนะแต่ตอนนี้มันนึกไม่ออกว่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ จูนกับเอ้ย ลุงกับไนท์ก็พูดไปกันเยอะแล้วแหละ
ไม่ปันหลุมด้วย
เขาก็เหลืออีกกี่ไม่กี่อย่างหรอก
เขาอยู่ข้างล่าง
ก็อยากให้ Namphueng สอบได้คะแนนดีๆนะ ที่เราจองหอพักกันไว้อะจำได้ไหม
รู้ว่าเขาเล่นจริงด้วยว่าคนที่แล้ว
<laughs> ที่เราไปถึงที่กันเลยอะ ที่มอชอใช่ไหมล่ะ
ที่เราไปกินร้านกินเส้นกันนะ Namphueng ที่คนเสิร์ฟหล่อๆอะจำได้ใช่ไหม
นี่ Namphueng ตอนนี้นะพิษโลกอะสมไหมนี่เมนเลยนะแบบว้าหล่อมากอะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น Namphueng Namphueng ชั้นสามชั้นสามหอเราหล่อเหมือนกันนะ
แบบทุกคนตอนนี้กำลังเป็นใจให้เมย์มากอยากจะติวอ่านหนังสือไม่มีอะไรจะทำเลยเนี่ย
กลับกลับกลับ
ยังไงก็ ปีมันเกิดปีนี้ก็ขอให้ Namphueng สุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขมากๆแล้วก็สอบเข้ามหาลัย ดีๆแล้วกันนะ ยังไงก็
พูดถึงเรื่องอาจารย์ชาตรีอาจารย์ชาตรี
เออใช่ Namphueng มีคนหน้าตาเหมือนอาจารย์ชาตรีด้วยอยู่ในกำแพงอ่ะหล่อมาก
ใช่เลยจูน ใช่เลยเหมือนปีที่แล้ว พอปีนี้ก็ลงนี้เลย
คอร์สเรียนคณิตคอร์สเดียวกัน
นี่ ใช่แล้วก็มากินข้าวร้านเราทุกวันเลยตอนเช้าอ่ะ
น่าจะไม่ได้ไปนะ
<laughs> แล้วก็บ๊ายบายเดี๋ยวก็เจอกันอีกนะรีบมาละ
เข้าไปก็หมดแล้ว
สวัสดี Namphueng สุขสันต์วันเกิดนะ Happy Birthday 안녕하세요 มีความสุขมากๆนะ ต่อเลย
อ่ะเขาฝากต่อ
Namphueng สันวันเกิดนะ HappyBirthday มีความสุขเยอะ
พวกนี้มันโลกส่วนตัวสูงด้วยดูดีดูหลักฐานนะ ไม่ไหวไม่ไหว นี่นี่นี่ Namphueng มีอะไรจะอวดรองเท้าแตะของวาเลนติโน่6,000ซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวนะ
ไม่จริงอันแค่100 กว่าร้อยเดียวเอง
ดูดู ดูดู นี่ รองเท้าคู่นี้นะในเว็บฮาร์ลอต6,000นะ Namphueng แต่เขาซื้อในตลาดไหนในราคาที่ลดพิเศษมากมากเลย แล้วก็
แกลงหลุมมาเลยเหรอ
มีอะไรจะบอกอีกอันนึง
ปีเลยเหรอ
นะแดง